สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
พนักงานส่งของหรือโจรแก้ยอดปลายทางหน้ากล่องพัสดุเก็บเงินเพิ่มจากลูกค้าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกหก กลายเป็นประเด็นเดือดในโลกโซเชียลเมื่อมีผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าออกมาโพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคแชร์วีรกรรมสุดฉาวของพนักงานส่งของจากบริษัทรายใหญ่แห่งหนึ่งพร้อมเขียนแคปชั่นว่าทุกวันนี้พนักงานส่งทำตัวเป็นโจรแก้ไขหน้ากล่องพัสดุไปเก็บเงินเพิ่มจากลูกค้าหน้ากล่องยอด หนึ่งพัน บาทเก็บปลายทาง หนึ่งพันสองร้อย บาทเขียนยอดขึ้นเองแบบนี้ก็ได้หรอโดยเจ้าของโพสต์เผยว่าตนเองเป็นร้านค้าที่ส่งสินค้าให้กับลูกค้าซึ่งทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยแต่ทว่าจู่ๆลูกค้าชาวต่างชาติกลับทักมาว่ายอดสินค้าไม่ตรงกับที่แจ้งไว้เมื่อลองตรวจสอบก็พบว่าหน้ากล่องพัสดุมีการแก้ไขยอดสินค้าจาก หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาททำเอาเจ้าตัวถึงกับอึ้งหนักมากโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพกล่องพัสดุที่ด้านหน้ามีกระดาษแจ้งรายละเอียดซึ่งช่องยอดที่ต้องชำระแบบเก็บเงินปลายทางมีหมึกปากกาน้ำเงินเขียนว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทด้านสาวเจ้าของโพสต์ยืนยันว่าทางร้านได้รับเงินจากลูกค้าเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นส่วนจำนวนเงินอีก สองร้อย บาททางร้านไม่ได้รับก่อนที่ต่อมาทางพนักงานส่งของจะโทรติดต่อว่าทำการคืนเงิน สองร้อย บาทให้ลูกค้าแล้วอย่างไรก็ดีแม้พนักงานส่งของจะคืนเงินลูกค้าแล้วแต่เธอคิดว่าจะดำเนินการอย่างถึงที่สุดเพราะพนักงานส่งของมีเจตนาทุจริตตั้งแต่แรกเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นไวรัลมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่วิพากษ์วิจารณ์บริษัทขนส่งดังกล่าวและพฤติกรรมของพนักงานส่งของบางคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ที่ตนพบเจอที่มีลักษณะคล้ายกับเจ้าของโพสต์ทั้งแก้ยอดจำนวนเงินเชิดเงินปลายทางลูกค้าเป็นต้นบางคอมเมนต์แนะนำให้ตรวจสอบราคาสินค้าก่อนจ่ายเงินทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยจากมิจฉาชีพทั้งยังวอนให้หน่วยงานต้นสังกัดดำเนินการต่อกรณีลักษณะนี้เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกโดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิเช่นเคยโดนเก็บเงินเพิ่มหนึ่งร้อยงงมากอีกความคิดเห็นบอกว่ามีทั้งดีและไม่ดีบางก็เข้ามาก่อกวนองค์กรให้เสียหายบางก็เป็นมิจฉาชีพแบบเต็มรูปแบบอีกความคิดเห็นบอกว่าแจ้งความด่วนอีกความคิดเห็นบอกว่าตั้งใจโกงชัดๆพนักงานคนนั้นต้องโดนลงโทษสูงสุดและบริษัทต้องออกมารับผิดชอบอีกความคิดเห็นบอกว่าดูก็รู้ว่าเจตนาโกงตั้งแต่แรกตกงานอย่างเดียวอีกความคิดเห็นบอกว่าแบบนี้ต้องระวังมากๆแล้วค่ะเป็นต้น
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod
ขอบคุณครับ